คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับบุคคลที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง และการใช้ภาษาที่มันเป็นวัยรุ่นมากเกินไป ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ ส่วนผู้ใหญ่ที่มีอายุมากเกินไป ก็ควรมีสติในการรับชม คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง จุจุจุไม่เหมาะกับพวกโลกสวยนะครับ
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับเลาะไปเรื่อยนะครับโอ้โหแล้ววันนี้ EP นี้นะครับก็จะมาหาเพื่อนนะครับที่โหเมื่อก่อนเขาเคยหลงผิดไปตั้งแต่ จบประถมเลยนะจบประถมเลยผมต้องว่ากันได้เลยว่าเขาบอกว่าเขาจบประถมเนี่ยเขาก็เกเรแล้วดมสารระเหยติดยาเสพติดโหทุกอย่างเลยสำหรับตัวเขาและเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปพบกับเขานะครับเก่งยานนาวาไปกันรับชมกันได้เลยไป และตอนนี้นะครับผมก็มา เจอกับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับโหมาหาเขาถึงที่เลยนะครับมาหาถึงที่เลยก็คือเพื่อนที่บอกกันไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่าเขาเนี่ย บอกให้ว่าเกเรมาก่อนนะครับตั้งแต่สมัยเรียนเลยเรียนก็ไม่จบ นะตั้งแต่จบป .6 มาเขาก็มาขับ2แถวเลยโอ้โหเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวเรามาพบกับเขาเลยนะครับวันนี้เขานั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเลาะผมสวัสดี้ครับผมเอกลักษณ์ผู้วิงครับเก่ง
โอ
ยานนาวาเนี่ยนะครับ
ว่าเนี่ยยานนาวาอีกคนนึงแล้วนะ
ก็ไม่รู้ ครับ
ยานนาวาอีกคนนึงนะ
ใช่ครับ
ก็คือนี่ได้แนะนำตัวไปแล้วนะครับกับเก่งยานนาวานะครับแล้วก็ เก่งขอถามสักนิดนึงว่าเก่งเป็นคนที่ไหนครับ
ผมเป็นคนกรุงเทพครับอยู่บ้านเกิดยานนาวานี่เกิดช่องซีนี่แหละมั้ง
เกิดที่ช่องนนทรีเลยเหรอ
ใช่ครับเกิดช่องซีเกิดอยู่หลังวัด
โอ้โห
แล้วก็ได้ไม่กี่ขวบหรอกพ่อก็ย้ายบ้านไปอยู่สวนภูไปสร้างบ้านอยู่ที่สวนภู
ตรงสวนภู
หลังสอนอทุ่งมหาเมฆ
หลัง ตรงทุ่งมหาเมฆ
ใช่เป็นสลัมสร้างสลัมก็เป็น ก็คือมีบ้านอยู่มามีบ้านเป็นของตัวเองอยู่ที่สวนภูนี่
คือพ่อไปซื้อใหม่อยู่ที่นั่น
ไม่ซื้อไปสร้าง
ไปสร้างเลยเหรอ
ไปสร้างเป็นแบบว่า
เป็นเพิงขึ้น่มาอะไรอ๋อ
สลัมอ่ะใช บางมันเป็นบ่อน้ำเน่านั่นแหละแล้วก็ไปสร้าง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 ไปขอเขาอยู่อ่ะแล้วก็แบบว่าเป็นชุมชนใหญ่กลายเป็นชุมชนใหญ่ไปเขาก็ไม่ได้ไล่อะไร
อืม อ๋อ
ใช่
ก็คือไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็
ใช่ครับใช่
พี่เก่งเนี่ย ตอนเรียนเนี่ยตอนเล็กๆเลยตอนเด็กๆเนี่ยเรียนอยู่ที่ไหนครับ
ผมเรียนอยู่วัดช่องนนทรีนี่แหละ
อืม
เรียนป.1ถึงป.6อยู่ช่องนนทรีนี่แหละบางแล้วผมก็ไม่ได้เรียนต่อจบอยู่ช่องนนทรีนี่แหละไม่ได้
ก็คือชีวิตเรานี่เรียนจบด้วยนะ
จบป.6ครับ
จบป .6 นะโอ้โหนี่เลยนะครับจบป .6 ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมตอนนั้นน่ะจบทำไมถึงแค่เรียนแค่ป
ใช่ครับผมจบป .6 ผม ใช่
.6 อ่ะเป็นเพราะอะไร
ดมกาวครับคือติดยาติดบุหรี่ติดกาวตอนนั้นใช่มันเริ่ม
อืม สารระเหยติดสารระเหยตอนนั้น อืม
คือยังไงอ่ะ คือที่โรงเรียนเนี่ยไม่มีใครเขาติด
อืม
ไม่มีใครเขาติดเลยที่โรงเรียนช่องซีไม่มีใครเขาติดแล้วทีเนี้ยผมอ่ะติดแบบอยู่แถวบ้านแถวบ้านเยอะมาก
เออ ที่ไหนตรงที่สวนพลู
หลังสอนอทุ่งมหาเมฆสมัยก่อนนะใช่ครับสมัยเมื่อเกือบ20กว่าปี30ปีที่แล้ว
ใช่ไหม โอ้โห
ใช่เยอะมากยาเสพติดทุกอย่างเยอะมากแต่เราตอนนั้นอ่ะคือเด็ก
ครับ
เงินไม่ค่อยจะมี
อ่า
ก็คือ มันยาเสพติดที่ถูก
สารระเหยไปก่อน6 บาทใช่ไหม 8 บาท6 บาทอะไรอย่างเงี้ย
หลอดละหก ใช่ 8 บาทมั้งปานิน ไอ อะไรเรียก8 บาทมั้งตอนนั้นอ่ะคือ
เออ
พอก็ดมกาวก็เลยไม่ได้ไปเรียนไม่ค่อยได้ไปเรียนนะแต่คือผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรว่าผมสอบผ่าน
อืม ผ่านทุกทุกอย่างเลยอะโอ้
ใช่แต่ผมไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนนะ
เออ
คือขึ้นป.4 ป.5 ป.6เนี่ยผมไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนละ
อ่า
คือขึ้นสองแถวไอ้ขึ้นรถเมล์เนี่ยสมัยก่อนรถเมล์มันจะมีสองประตูใช่ไหม
อ่า
สองประตูสองฝั่งหน้าหลังแม่พาไปส่งโรงเรียนนะขึ้นประตูหน้าผมปล่อยให้แม่อยู่บนรถแต่ผมลงประตูหลัง
อ่า แล้วแม่ไม่เห็น
ไม่เห็นเราตัวเล็กไงสมัยก่อนไอ้
โอ้โหเราเนี้ย
รถเมล์มันจะแออัด
เออเออมันแน่นๆหน่อย
มันจะเช้าเช้าแน่นหน่อยมันจะแน่นหน่อย เราก็มุดอาศัยมุดลงข้างหลังพี่สาวไปถึงโรงพยาบาลไปลงถึงโรงเรียนร้องไห้
อืม อืม
หาน้องไม่เจอพี่สาวต้องกลับ
นึกว่านึกนึกว่าหาย
นึกว่าหายพี่สาวต้องกลับบ้านพาพี่สาวไม่ได้ไปเรียนอีกพี่สาวต้องกลับมาบ้านไปดมกาวอยู่ในนู่นไปอยู่ในตึกร้างตึกก่อสร้างไปอะไรพวกเนี้ยโดนตีประจำพ่อดุมาก
อืม อืม โหถึงขนาดนั้นเลยนะ
ดุแบบ ดุเรื่องชื่อเลยครับพ่อผมนี่ดุเรื่องชื่อเลยคือว่า
อืม
ถ้าพ่อผมมาเนี่ยผมรู้ตัวก่อนที่ว่าพ่อผมจะมาถึงเนี่ยประมาณอีกไกลอ่ะผมรู้ตัวก่อน
ต้องรู้แล้ว
ต้องรู้ถ้าไม่รู้นี่คือ
คือแบบว่า เหมือนแบบว่าได้กลิ่นแล้วน่ะ
ยิ่งกว่าตำรวจอีก
โอ้โห
บางตอนนั้นนะคือ
ขนาดนั้นเลยนะ
ตำรวจก็กลัวแต่กลัวพ่อมากกว่า
อืม ใช่ไหม
ใช่กลัวพ่อมากกว่าตำรวจมานี่คือล้อหลอกแล้วนะ
เออ
ล้อหลอกแต่ก็คือแบบ
ถ้าพ่อมา
โอ้โหหัวดาบตัดไม้ลงใต้ถุนบางทียังมีเลยบาง
หลอกไม่ได้ โอ้โห
ลงหลบไปใต้ถุนดื้อ
อืมแล้วตอนนั้นน่ะเดี๋ยวขอถามสักนิดนึงว่าตอนนั้นน่ะที่เราดื้อถึงขนาดเนี้ยครอบครัวเราเนี่ยเป็นยังไงอบอุ่นไหม
ก็ไม่ ครอบครัวผมอบอุ่นครับครอบครัวผมครบหมดครอบครัวผมครบหมดตอนนั้นน่ะแต่คือ
เออ
ไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนั้นไม่มีความคิดอะไรที่มัน คือคิดอย่างเดียวคือว่า เช้ามาเนี่ยไปขัดสองแถว
อืม
จะหามาที่ไหนไปขายที่เป็นสองแถว
อ๋อคือเราไม่ได้เสพใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่พอ
เราไปขาย
เสพทั้งเสพทั้งขายเลยบางก็คือ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ผมออกจากโรงเรียนมาป.6 ผมไม่เรียนต่อเพราะผมถามว่าไปเรียนต่อไหม
อ่า
เขาต้องไปสมัครไปอะไรใช่ไหมจว NC ใจตอนนั้นคิดอยากจะเข้าเจ้าพระยาบ้านเรา
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อืมอืม
คิดอยากจะเข้าเจ้าพระยาบ้านเรานะบัง
แล้วแม่งเฮี้ยวด้วยตอนนั้น
ใช่เฮียวใช่ใช่ใช่แต่ก็ไม่ได้ไป
นะจอวอนี่เฮี้ยวสุดแล้วนะ อืม
มาถึงครึ่งทางนะมาถึงตรงไอ้นี่แล้วเมื่อก่อนมันเป็น
ที่ไหนวัดด่าน
วัดคลองภูมิ
ของภูมิ
ไปเข้าวัดคลองภูมิก่อนไปดมกาว ดมกาวไปดม
แวะแวะก่อน
สรุปแล้วไม่ได้ไปโรงเรียนไปดมกาวอยู่เลยตรง ไอ้ไอ้ที่เขาท่าเรือ
อ่า
ที่เขาให้อาหารปลาไปดมใช่ด้านหลังไปดมอยู่แล้วนั่นแหละก็กลับบ้านไม่ได้ทำพอนี้พ่อก็เลย
ด้านหลังด้านหลังนะ
หัดขับรถเลย
ขับรถสองแถวเลยเหรอ
จับขับเลยสองแถวแล้วพ่อผมเขา เป็นคนกินเหล้าแต่เวลาพ่อแต่เสียอย่างเดียวครอบครัวผมอบอุ่นนะแต่เวลาพ่อผมกินเหล้าเนี่ย
อืม
เขาจะต้องทะเลาะกับแม่ผมทุกครั้ง
อืม
ทุกครั้งอบอุ่นนะครอบครัวผมครบหมด
ทุกอย่างมันโอเคแล้ว
ครบหมดมี คือครบหมดแต่ก็ จนแต่ก็แบบว่าไม่ได้รวยไม่ได้ครบมีบ้านสลัมอ่ะถึงจะเป็นสลัมก็บ้านของเราอะบ้านใช่มันแบบ
อืม แต่บ้านของเราใช่
ถึงจะเป็นสลัมมันก็เราก็เรียกว่าบ้านอ่ะตอนนั้นอ่ะคือมีครบหมดสำหรับเราตอนนั้นคือว่าพ่อแม่เราครบละมีบ้านมีอะไรของเราถึงจะเป็นสลัมก็จริง
อ่า อ่า
แต่ไม่มีแบบว่า
ไม่ได้แบบว่าเรา
ความสุขในบ้านอ่ะผมไม่ค่อยได้สนใจผมไม่ค่อยเข้าบ้านเลยบาง พอผมจบป
อืม
.6 มาปุ๊บ พ่อผมจับขับสองแถวปุ๊บผมก็ขับสองแถว ขับสองแถวนี่
ขับอยู่นานไหม
ขับนานบางขับ ไม่ได้นานหรอกบางออกมาได้ไม่เท่าไหร่ก็โดนจับแล้วบาง
ออกมาจาก
ออกมาจากเนี่ยออกมาจากโรงเรียนเนี่ยใช่
โรงเรียนแล้วก็มาขับสองแถว
มาโดนจับใช่มาโดนจับเข้าศาลเด็กโดนจับเรื่อยปีครั้งแรกนี่ผมรู้สึกจะเป็นปี
แล้วก็โดนจับเลย ไหนลอง
ผมจำไม่ได้แล้วใช่เด็กมากบาง
หูเด็กมากอะนะ ใช้คำว่าเด็กมากดีกว่า
เด็กมากประกันร้องไห้อ่ะเขา
แล้วตอนนั้นอะคือเราเข้าไปติดข้างในเลยหรือว่ามีประกันออกมา
ไม่มีตังค์จะประกันที่ไหน
เข้าติดเลย
ใช่เข้าไปถึง14 วันแม่ไปกู้ตังค์เขามาบางไปกู้ตังค์เขามานะแม่ไปกู้ตังค์เขามาประกันเราประกันเราออกมาเราร้องไห้อยู่14
โอ้โห อืม
วันบางพ่อผมไม่เป็นนันทำกินเลย
อืม
ถึงพ่อผมจะดุยังไงก็ช่างนะแต่ผมรู้สึกได้ว่าพ่อผมรักผมมาก
ตีไหมตีไหม
โอ้โหระเบิดบางตี
ก็คือหวดเลย
ตีชะตีระเบิด
ก็คือเอาง่ายๆเลยว่าคือมึงผิดมึงต้องโดนอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ เคยครั้งหนึ่งตอนนั้นพ่อไป ไปเหมาพ่อขับสองแถวใช่ไหมเขาเหมาพ่อผมไปโคราชแล้วทีเนี้ยความที่ว่าบ้านจนไงไม่มีอะไรเลยของเล่นอะไรที่แบบว่าคนอื่นเขามีเราก็ไม่ค่อยได้มีอ่ะบางไม่ค่อยได้ซื้อไม่ค่อยได้หาใช้
ครับ อืม อืมอืม อ่า
ความที่อยากจะได้จักรยาน
อืม
เพื่อน
อ่า
ก็รักเรา ไปขโมยมาให้เราไปขโมย
ขโมยรถคนอื่นมาให้เรา
จักรยาน ขโมยมาให้เรา
โอ้โห
ให้เราขี่ไปโดนเขาจับได้โอ้โหบางเชื่อไหมไปโดนเขาจับได้แล้วทีเนี้ยเขาก็โทรเรียกพ่อแม่มา
เออ อืม
ให้แม่มารับพ่อไม่ได้มา
อืม
พ่อผมกลับมาจากโคราชตี 2เชื่อไหมบางลุกขึ้นตีผมเยี่ยวแตกเนี่ย
ตีเลยเหรอ
ปลุกผมมาตี 2ปลุกขึ้นมาเนี่ยลักทรัพย์ตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่เด็กฝังใจมาตลอดเลยว่า
โอ้โห
จะไม่ขโมยของใครอีกจะไม่หยิบของใครโดยที่แบบ
อืม
ไม่เอาเลยของคนอื่น
ทั้งที่งานเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปขโมยแต่แค่เรารับของโจรใช่ไหมเรารับของโจรนี่นะครับมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นอีก
ไม่ได้ไปขโมยแต่เราเป็นคนขี่ เรารับของโจรใช่ใช่ใช่บาง
moment หนึ่งเป็นอีก story หนึ่งเลยนะครับที่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปขโมยของเขามาแต่เพื่อนเนี่ยไปเอามาเราก็เป็นโจรเหมือนกันนะต้องบอกแบบนี้มันเหมือนกับว่ามันมีความผิดเหมือนกัน
ใช่ ความผิดร่วมกันครับ
แต่ดีนะพ่อเขาเนี่ยเป็นคนที่รักความถูกต้อง
ใช่ครับพ่อ
นะครับรักความถูกต้องถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่ไม่ดี ต้องรับผิดชอบ
ใช่
นะแล้วก็ตอนนั้นก็โดนตีเลย
ตีสองปลุกผมขึ้นมาตีเยี่ยวเยี่ยวแตกหมด
อือหือ
คือตีสองลั่นตีลั่นบ้านเลยห้ามขโมย
อืม
แล้วก็ฝังใจมาตั้งแต่นั้นเลยก็ จะไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรรับของตัวก็จะไม่เอาจะแบบอะไรก็จะไม่เอาจะไม่ขโมยอีกต่อไป
อืม
แต่ ก็ ไม่ได้ทำให้เรา หยุดดมกาวได้ไม่ได้ทำให้เราแบบหยุดดื้อได้บาง
อ่า อืม
ถึงพ่อจะตียังไงก็ช่าง ไม่เข้าบ้านกันเช้ามาก็โดนพ่อตีละแต่ผมก็ไม่เข้าเลือกที่จะไม่เข้า
ไม่เข้าบ้านเลย
ไม่เข้าเลยเข้าไปกลัวโดนตี
อืม อ่า
ผมก็เลยไม่เข้าเลยแล้วไอ้คำว่าเพื่อนพาเฮี้ยสำหรับผมไม่มีนะ
อืม
ผมเนี่ย ตัวดื้อเลยตอนนั้นนะคือความคิดเราไม่มีไงบางดื้อดื้อแบบ
อืม
ดื้อตาใสไปเดี๋ยวไปบ้านเพื่อนอย่างเงี้ย
ครับ
แม่เขาจะบอกแล้วไอ้นี่พาตัวพาลูกเขาเกย์ไอ้ดูไม่มีนะพ่อแม่ผมไม่บอกว่า
อื ม คนอื่นพาเราไม่ใช่
ไม่มี
นี่
ไม่มี
นี่นะครับก็เป็นคำพูดจากปากพี่เก่งเองเลยนะครับว่าเพื่อนอ่ะไม่ได้ชักนำให้เราไปในทางที่ไม่ดีแต่ตัวเราอ่ะมันขึ้นอยู่ที่ตัวเรามากกว่าว่า
ใช่ครับ
เราเลือกที่จะเดินไปในทางที่ดีหรือว่าจะเดินในทางที่ผิด
ใช่
เหมือนตัวพี่เก่งตอนนี้พี่เก่งคิดว่า กูเดินไปในทางที่ผิดใช่ไหมตอนนั้น
ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าเท่
เท่เลย
คิดอย่างเดียวว่าแบบเข้าถึง
อืม
คิดว่าตัวเองเนี่ยว่ามีคนยอมรับไปไหนก็คนรู้จักเยอะ
อืม อืม
ไปไหนก็มีแต่คนเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนแต่จริงๆแล้ว
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่บาง
นะมันไม่ใช่
ใช่ทำไม แต่ตอนนั้นก็ยังคิดว่าโอ้แน่นอนของจริงไปไหนก็เข้าเข้าออกคุกเข้าครั้งแรก
อืม
เข้าคุกครั้งแรกนี่มันเป็นพลัง
นี่คือสารเด็กใช่ไหม
ใช่ครั้งแรกเนี่ยผมจะบอกว่าให้คุณตำรวจนะคิดผิด
เด็กๆเลยเนาะ อืม
ที่จับเด็กๆติดคุกเนี่ยผมจะบอกว่าให้ไอ้เด็กที่มันไม่เกิน17 18เนี่ยไปจับมันติดคุกอะไปเพิ่มพลังให้กับเขา
อืม นี่
ยิ่งไปเพิ่มพลังความกล้าให้กับเขาแทนที่ไม่ได้กลัวครับเข้าไปเนี่ยกลัวใช่
มันไม่ได้กลัวใช่ไหมที่มันเข้าไป แต่พอไปอยู่แล้ว
ออกมาแล้วเนี่ยคือไม่กลัวแล้วครับไม่กลัวแล้วคิดผิด
อืม และ เนี่ยอย่างที่พี่เก่งบอกนะว่าเด็กวัยรุ่นอ่ะมันกำลังคะนองมันกำลัง
ใช่ครับ
ไม่มันไม่มีความคิดอ่ะในช่วงนั้นนะคือเข้าไปแล้วเนี่ยออกมาจะให้สำนึกมันไม่สำนึกมันเริ่มที่จะไปทำอีกนะครับนะและ
ใช่ ใช่
ของแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวของแต่ละบุคคลด้วยนะครับนะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนะแล้วก็อย่างหนึ่งคืออะไรเป็นจุดหักเหของพี่เก่งเลยที่แบบว่าเฮ้ยกูไม่เอาแล้วเว้ยกูอยากจะ เที่ยวเตะกูอยากจะอะไรให้มากที่สุดเลย มีอะไรเป็นจุดหักเหในตอนนั้น
จุดหักเหคือให้ทำให้ผมเลิกยาเลิกดื้อหรือบัง
อืม หักเหในการที่เรากลับไปดื้อกลับไปเล่นยาเนี่ยมันเป็นอะไร
โอ้ย คือ
ชั่วโมงนั้นไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ครั้งแรกเลยที่เล่นยาเมื่อก่อนนะแรกๆเลยโตขึ้นมานี่นะเห็นเพื่อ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 นดมกาวนะ
อืม
จะคอยห้าม
อืม
จะคอยแบบเฮ้ยมึงดมทำไมวะไม่เฟี้ยวหรอกมึงจะดูดทำไมวะม้าเนี่ยไม่เฟี้ยวหรอกเราโตมาไม่ทันหัวม้าอะไรเงี้ยเราทันพวกกะปิ
อืม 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 อืม
กะปิอะไรร้องแม็ก
อืม
อะไรเงี้ยแต่ทันไหมไอหัวม้าที่เขาขายในปั๊มอะไรเงี้ยทันแต่เรายังเด็กมากเรายังเบบีเราไม่รู้จักเราจะมารู้จักกันตอนที่ว่า
อ่าอ่า อ่า
กะปิอะไรพวกนี้ร้องแม็กอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นแบบ
อ่า ส้มจี๊ด
ที่มันเป็น WY อะไรขึ้นมาแล้วอะครับ
อะไรแบบนี้ เออ
แล้วยังไงอะคือ
มันเป็นช่วงแบบว่าหัวเลี้ยวหัวต่อของเราเลย
ใช่คอยจะห้ามคอยจะอะไรพอเสร็จปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างที่เราห้ามคนอื่นเขาเนี่ย
ชั่วโมงนั้น กลับเข้ามาหา
กลับเข้ามาหาเราหมดเลยทั้งหมดกลายเป็นว่า เราอะ หนักกว่าพวกนี้อีก
อือหือ
กลับกลายเป็นว่าหนักกว่าพวกที่ เราเคยปรามเขา
อืม
เคยเตือนเขาเคยตอนเด็กๆเคยมีความคิดที่ดีนะที่ไม่คิดที่จะเสพยา
อืม อืม
แต่มันเป็นแบบ คำว่า อยากเท่อยากแบบลองดูดิไอ้นี่ก็ดูดเพื่อนกูก็ดูดไอ้นั่นก็ดูดไอ้นี่ก็ดูดแต่ไม่มีใครมาให้ผมดูดนะ
เออ อืม
แต่เห็นไงว่าเอ้ยนี่ก็ดูดชาไอ้นี่ก็ยาไอ้นั่นก็ขายยาไอ้นี่ก็ยาโอ้ยนี่มันขายยาแม่งมีแบบสมัยก่อนนะโนวาเทน่าไอ้พวกโนวาพวกอาซีอยากจะได้กับเขาบ้างเห็นแม่งขี่อาซีบ้าง
อืม โนว่า อยากได้นะ เฟี้ยวไหม
เฟียตอนนั้นเฟี้ยว
เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเงาะเลยต้องบอกอย่างนี้เลยว่าชั่วโมงนั้นนะใครขับ
ใช่
RC 100นี่โหเท่จัด
โรเยนอะไรพวกนี้อาซีร้อยใช่ครับ
นะเท่จัดนี่ก็คือ อย่างที่พี่เก่งบอกก็คือความอยากได้นะครับเป็นความอยากได้ในชั่วโมงนั้นนะ
ความ อยากได้ ใช่ครับ
และถามว่าไอ้ความอยากได้ของเราเนี่ยทำให้เราเนี่ย เข้าเข้าออกออกคุกเนี่ยกี่ครั้ง
โอ้โห ว่าไงบ้าง
พอจะจำได้ไหมลองนับนิ้วดูก่อน
ประมาณ5 ถึง 6 ครั้งนะบาง
โอ้โห
ศาลเด็กสี่
อืม
ผู้ใหญ่สามเที่ยว
โอ้โห
คุกผู้ใหญ่สามเที่ยว ศาลเด็กสามเที่ยวคุกผู้ใหญ่สามเที่ยวบางผมจำไม่ค่อยได้
โอ้โหเนี่ย
แต่ที่แน่คุกผู้ใหญ่สามเที่ยว เที่ยว
ประมาณนั้น
ใช
ประมาณนั้นโอ้โหนี่คือเข้าเข้าออกออกเป็นว่าเล่นเลยนะผมต้องบอกแบบนี้เลยนะและอีกอย่างหนึ่งคือ
่ ใช่ครับ ใช่
ที่พี่เก่งเข้าเข้าออกออกคุกเป็นว่าเล่นเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยที่พี่เก่งออกมาเลยพอจะจำได้ไหมว่าครั้งสุดท้ายที่เราออกมาเนี่ย เมื่อไหร่ปีไหน ล่าสุดเลยที่ออกมาเลยเนี่ยครั้งสุดท้ายเลย
ครั้งสุดท้ายสำหรับ ครั้งสุดท้ายสำหรับผมผมคิดว่าครั้งสุดท้ายที่ผมติด ครั้งสุดท้ายที่ติดแบบจริงๆจังๆนี่คือครั้งที่รอบที่ติด10 ปีกว่าเนี่ยครับ
อืม
ติด10 ปีกว่าเนี่ยผมออกมาได้ประมาณ6 ปี
ตอนเนี้ยนะ
ไม่ใช่ผมออกมาแล้วผมก็ยัง10 ปีนี่ไม่ได้ทำให้ผมเข็ดนะ
อืม
10 ปีกว่าเนี่ยที่ผมไปเจอบัง
เออ
ไม่ได้ทำให้ผมเข็ดนะ ผมออกมาผมใหญ่กว่าเดิมอีก
ทำอีกเหรอ
โอ้โหใหญ่กว่าเดิมครับบังแล้วทีเนี้ย
และ
กลับกลายเป็นว่าใหญ่กว่าเดิมดิไอ้คำว่า มันทำมันไปหยุดความคิดผมไงบางเข้าใจไหม 10 ปีเนี่ย
อืม อืม
ความอยากของเรายังมีอยู่
อืม
ความอยากที่แบบว่า เฮ้ยกูยังเที่ยวอยู่เลยเรายังเที่ยวอยู่เลยเรายังเฮ้ยเรายังจีบผู้หญิงคนนี้อยู่เลย
อืม อืม
เฮ้ยเรายังขี่รถเที่ยวอยู่เลยเรายังใส่ทองเลยความคิดตรงนั้นน่ะ
อืม
เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวกูจะทำเดี๋ยวกูออกไปเดี๋ยวกูจะทำแบบนั้น
อืม
กูอยากอยู่อย่างนี้มาแบบอะไรอย่างเงี้ยความคิดเมื่อ10 ปีที่แล้วมันย้อนกลับมา
แล้วได้ทำไหมออกมา
ทำหมดทุกอย่างไอ้สิ่งที่ผมออกมาผมเดินแรงเลยผมติดต่อแล้ว
ทำเลยเหรอ
คือติดต่อข้างในอะไร
ได้หมดทุกอย่างเลย
ใช้ชีวิตแบบเหลือๆเลยครับแล้วก็มาเกมอีกรอบนึง
อ่า
แต่ใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขนะเหลือก็จริงทะเลาะกับพี่กับน้องทะเลาะกับญาติกับ พ่อแม่พี่น้องอะไรก็ไม่ได้อยู่กันทุกวันเนี้ยแตกแยกเพราะใช่เพราะว่าคำว่า
ก็คือแตกแยกกันหมดเลย
ไอ้คำเนี้ยยาเสพติดผมเอากลับเข้ามาในครอบครัวผม
อืม
แล้วทีเนี้ยผมก็ต้องเป็นคนที่แบบ จบมันอะ
รับผิดชอบตัวเองนะ
ใช่ผมก็เลย เกมเข้าอีกที ดับตัวเองเข้าไปอีกทีหนึ่ง
เข้าไปอีก
เข้าไป
กี่ปีครับรอบนี้
8 เดือน
อีก8 เดือน
ใช่ครับมอบเข้าไปมอบที่เชื่อว่าจะได้ลงจากหลังเสือ
อ่า
จะได้ลงจากหลังเสือจะได้เลิกจากออกจากตรงนี้ได้
ครับ
ผมมอบเข้าไปเลยแปด
อ่า
คือใจผมอะไม่มีใครรู้คิดว่าผมโดนจับแต่ใจจริงๆผมแล้วอะผมมอบจะแต่ใจทำใจไว้อะ3
อ่า อืม
ปีแต่ศาลตัดสินมา8
อ่า
เดือนบางเหมือนเขาจะให้ผมออกมาทำดี
ก็คือ8 เดือน8 เดือนที่เราเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยเราออกมาเนี่ยได้กลับไปทำอะไรที่ไม่ดีอีกไหม
ไม่เลยครับหยุดเลย
มีความคิดยังไงไหนบอกให้พี่เก่งบอกหน่อย
คือหนึ่งเลยไอในรอบ8 เดือนเนี่ย
ครับ
ที่ผมเกมเนี่ยก่อนที่ผมจะเกมเนี่ย เมียผมท้องก่อนที่ผมจะมอบเนี่ยเมียผมท้องผมคิดแล้ว
อืม ครับ
แล้วตอนนั้นน่ะเมียผมทำงานแบบมั่นคงเมียผมมั่นคงหมดแล้วตอนนั้นก็คือแบบ ผมยังพอจะมีเงินเหลือเก็บอยู่
อืม
ผมก็กะว่าจะทิ้งเงินตรงเนี้ยมาให้เมียผม
อืม
แล้วก็เมียผมก็ทำงานแบบว่ามีมั่นคงของเขา แต่พอออกมาเนี่ยไอ้เงินตรงนั้นอะไรอะไรอะไรก็ไม่เหลือสักอย่างแต่ทีเนี้ยเมียผมอ่ะ
อืม
เขาตอนนั้นเขายังไม่ได้เข้าบ้านผมเงินที่มันอยู่แบบว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมออกมาเนี่ยไอ้คำที่ว่าจะเก็บไว้เนี่ยไม่ได้ใช่ไม่ได้เก็บหรอกบางใช้ไม่มีเหลือ
ไม่มีเลย
ทำยาใหญ่แค่ไหนสุดท้ายแล้วก็ไม่เหลือ
อืม
ทำยาเยอะขนาดไหนสุดท้ายก็ไม่เหลือบาง
แต่คือตอนนี้ก็คือที่เราออกมาแล้วเราไม่ได้หันกลับไปยุ่งไม่ได้อะไรเลย
ไม่เลยครับทุกวันนี้ผม
แล้วมีอาชีพอะไรไหมที่รองรับพี่เก่งตอนที่พี่เก่งออกมาเนี่ย8 เดือนครั้งล่าสุดเลยนะมันมีอาชีพอะไรรองรับไหม
อ๋อออกมา 8เดือนนี่ผมมีอาชีพผมมีขับวินผมอยู่แล้วแล้วก็
อ๋อ
ผมก็ไปเรื่อยครับอันไหนดีงานไหนดีผมก็ไปแต่ตอนเนี้ยที่ว่าดีที่สุดแล้วก็ เหมาะสำหรับผมนะก็คือ ขายของตอนนี้มีเมียผมขายของขายขนมหวานขายพวกข้าวเหนียวมะม่วง
ครับ อืม อืม
ใครเป็นเพื่อนผมก็จะรู้
ครับ
ใครที่ว่าเคยกิน ขายทั่วประชาอุทิศผมมาขายขายอยู่กับพวกร้านบางเต้ย
ครับ อ่า
ร้านบางขายใบที่ประชาอุทิศ90ร้านบางขายใบผมจะขายอยู่หน้าร้านบางเต้ยตอนนั้น
อ่า ก็คืออยู่ข้างๆกันเลย
อยู่ข้างๆกันเลยครับผมได้ที่ตรงบางเต้ยบางเต้ยให้มา
เออ
ช่วยให้มาขายตรงนั้น แล้วก็ขับแพนด้าตอนเช้าเนี่ยตอนนี้นะตอนนี้คือเมียผมไม่ได้ขายของเมียผมกำลังจะคลอดอีกคนหนึ่งแล้ว
อืม จะคลอดอีกคนหนึ่งแล้วโอ้โหเว้ย
ใช่ครับ แต่คือที่ผมหยุดได้ก็คือ
เรา ก็สรุปเลยง่ายๆเลยคือตอนนี้พี่เก่งแรงดีมากต้องบอกแบบนี้เลยแรงดีมากนะครับนะคนแรกออกมาไม่เท่าไหร่ คนแรกอายุเท่าไหร่ละ
โหคนแรก
อายุเท่าไหร่
คนแรกตอนนี้5 ขวบ
5 ขวบแล้วคน
คนที่สอง3 ขวบ
โอ้โห
แล้วนี่กำลังจะอีกคนหนึ่งใช่เนี่ยครับแรงบันดาลใจเลยบาง
และนี่ก็กำลังจะคลอด โอ้โหเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจของพี่เก่งนะทำให้พี่เก่งต้องสู้กับชีวิตนะครับสู้กับชีวิตในทุกๆอย่าง
สู้ด้วยหยุด สู้ด้วยหยุดดื้อด้วยบัง
อืม
เพราะว่าหนึ่งเลย ถ้าเดินอีกผมว่าผมคงยังไม่ได้เจอหน้าลูกได้เมียอีกเหมือนเดิมต้องเข้าไปเจอในสิ่งจอมปลอม
อืม อือหือใช่
อะไรข้างในอีกเยอะแยะเลยบางใช่ไหม
นี่ คือแรงบันดาลใจของพี่เก่งก็คือลูกกับเมียในตอนนี้ที่เราคอยดูแลเขาคอยอะไร
ลูกแม่
ใช่ไหม แม่ด้วย
เมียเนี่ยครับ
โอ้โหนี่นะเป็นแรงบันดาลใจของพี่เก่งที่ทำให้ตัวพี่เก่งเองอะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ผิดกฎหมายอีกแล้วนะครับนะและตอนนี้ปัจจุบันเลยอย่างที่พี่เก่งบอกว่ามีอาชีพแพนด้า ขับแพนด้าขายขนมหวาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะขายขนมหวานด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกเห็น
ใช่ครับ JNT ครับตอนนี้ผมส่งพัสดุ
เป็นโหส่งพัสดุ
เป็น ขับรถไอ้รถกระบะ
รถกระบะ
ใช่ครับส่งพัสดุอยู่ของ JNT
โอ้โหนี่หลายอาชีพเลยนะครับสำหรับพี่เก่งคือเขามีความสุขอะ
ใช่ครับ ผมมีความสุขครับ
มีความสุขแค่ไหนไหนลองบอกได้ว่าโหเราทำงานหลายอย่างนี่เราเหนื่อยนะ
ใช่ แต่ผมสนุก
ทำไมพี่เก่งต้องบอกว่ามีความสุขและสนุกกับมันไหนลอง
ผมสนุกกับงานหนึ่ง
เล่าให้ฟังหน่อย
ผมได้ขี่รถไปทั่วเลย
อืม
ผมได้ส่งงานผมได้ตังค์
ได้เงิน
ใช่แล้วผมได้โทรคุยกับลูกผมตลอดทั้งวัน
อืม
ผมได้โทรคุยกับเมียผมตลอดทั้งวันผมได้เจอเพื่อนผมข้างนอก
อืม อืม
ผมได้เจอบางเลาะผมได้ไปกินน้ำท่อมกับบางเต้ยผมจะทำอะไรก็ได้ในโลกภายนอก
อืม อืม
ผมจะทำอะไรก็ได้ผมจะไป ทะเลเมื่อไหร่ก็ได้ผมจะไปน้ำตกเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าผมดื้อเนี่ย
อ่า อืม อืม
มีแต่คำว่ารอนะบัง
มี
คำแรกเลย รอส่งสาร
โอเค
รอขึ้นศาลเอ้ยรอส่งเรือนจำ
โอ้ ลงจำ
รอส่งเรือนจำเสร็จปุ๊บเช้ามารออะไรบัง
รออะไร
รอญาติเยี่ยม
รอญาติเยี่ยมแล้วรออะไรอีก
รอญาติเยี่ยม รอกินข้าว
เออ รออาบน้ำ
รออาบน้ำรอขึ้นขัง รอจดหมายรอสวดมนต์
รอสวดมนต์ โอ้โห
รอเมียไปกับคนอื่น
นี่นะเนี่ยคือปัญหาหลักเลยเนี่ยคือปัญหาหลักเลยว่า
สำคัญใช่ครับ ใช่ เฟี้ยวเมียเลี้ยวเหมือนเดิม
ถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเนี่ยถามว่าเฟี้ยวไหมโคตรเฟี้ยวนะแต่ถ้าเมียเลี้ยวอ่ะก็จบเหมือนกันต้องบอกแบบนี้
ใช่ ใช่ครับ เลี้ยวไม่เลี้ยวธรรมดานะเลี้ยวเอาไปหมดด้วย
เลี้ยวไปเลี้ยวแล้วเอาไปหมดด้วยนะต้องบอกแบบนี้
<laughs> ใช่ครับบัง
นะแม่งเลี้ยวเอาไปหมดเลยนะ
ใช่
นี่ก็คือเป็นคำพูดของพี่เก่งนะครับว่าไอ้เหี้ย คำว่าเฟี้ยวอ่ะ เราใช้กับคนข้างนอกดีกว่าเราอยู่กับแบบข้างนอกดีกว่า
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเราจะไปเฟี้ยวข้างในอ่ะแม่งขาดอิสรภาพมองหันมาเห็นแต่ลูกกง
โอ้โห โอ้โห
มีแต่ลูกกง
ภาพแบบที่ว่าต้องไปนั่งกินข้าวคนนั่งขี้อะบังมันใช่เรื่องมันไม่ใช่ ไปนั่งกินข้าวคนนั่งขี้มันก็ไม่ใช่
แล้วก็แบบว่าหันหน้ายิ้มแฮ
ยิ้มเพื่อนขอยาสูบหน่อย
ไอ้นั่นแม่งก็ยื่นออกมาให้ไอ้นี่ก็เนาะ
ใช่ครับอืม มันแบบว่าเป็นภาพมันเป็นภาพที่แบบว่าไม่น่าจดจำอะบังแล้วแบบ กดขี่โดนกดขี่ข่มเหงเราไปทำเราจะนอน เราจะนอนตามใจเราก็ไม่ได้อะเราต้องนอนตามที่เขาให้นอนเราต้องตื่นตามที่เขาให้ตื่นเราต้องทำอะไรที่แบบ เราไม่ได้ทำใช่ผมใช้เวลาอย่างนั้นเกือบ20
อยู่ในกรอบ
ปีนะบางอยู่ในคุกอย่างเงี้ย
โหใช้เวลาแบบเข้าเข้าออกอย่างว่านะครับเขาเข้าเข้าออกออกจากข้างในข้างนอกเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ย20
ใช่รวมกันนะ
กว่าปีไม่ธรรมดานะครึ่งชีวิตเลยนะ
เกือบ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 ใช่ครึ่งชีวิตครับผมให้กับเพื่อนมาแล้ว
บอกให้เลยว่าครึ่งชีวิตเลยนะ
ใช่ครับ
สิ่งที่มันผ่านไปแล้วก็ขอให้มันเป็นสิ่งที่เป็นอดีตของพวกเราแล้วก็ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรับชมอยู่ตอนนี้ผมก็จะบอกเลยว่าอดีตเนี่ยมันผ่านไปแล้วปัจจุบันน่ะพวกผมไม่ว่าจะเป็นพี่เก่งหรือใครหลายๆคนที่มาออกช่องผมในตอนนี้ผมก็จะบอกเลยว่าเขามีอาชีพที่เป็นหลักและมั่นคงนะครับสามารถที่จะสร้างตัวเองให้มันดีขึ้นได้สามารถที่จะสร้างให้มีบ้านเป็นของตัวเองได้มีรถเป็นของตัวเองได้มีครอบครัวที่มีความสุขได้ในทุกๆอย่างนะครับเหมือนอย่างพี่เก่งตอนนี้นะครับผมก็บอกให้เลยว่ามีรถกระบะเป็นของตัวเองเลย
ใช่ครับ
โอ้โหนี่มีรถกระบะเป็นของตัวเองเลยนะครับ
ใช่ครับ
ออกรถอะไรมาตอนนั้นบอกได้ไหม
ตอนนี้ขี่กระบะ MG ครับ
ว่า
ถูกๆของจีน
ไม่แพงแต่ก็มีความภาคภูมิใจมีความสุข
ใช่มีความสุขครับแล้วผมซื้อมาเองครับ
นะครับไม่ใช่ว่าเราต้องไปนอกไม่เข็นรถเข้าหมูอย่างเดียวเหมือนนะ
ใช่ รถบู๊เข็นรถส่งรองเท้าไม่ใช่เรื่อง
รถบู๊อย่างเดียว โอ้โหไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่นะครับและนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับนะเป็นสตอรี่อย่างหนึ่งของตัวพี่เก่งนะครับกับการที่เขาเคยผิดพลาดมาในอดีตนะและตอนนี้คือเขากลับตัวกลับใจมาเป็นคนที่ดีของครอบครัวเป็นพ่อที่ดีของลูกเป็นสามีที่ดีของภรรยาและเป็นลูกที่ดีของแม่เขาด้วยนะครับนะและพ่อด้วยนะเป็นลูกที่ดีของแม่และพ่อนะต้องบอกแบบนี้นะและก็อย่างหนึ่งคือตัวพี่เก่งเองตอนนี้ผมก็จะขอให้พี่เก่งเนี่ยฝากข้อคิดอะไรกับน้องๆเยาวชนหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมอยู่ตอนนี้กำลังหลงผิด
ใช่ ใช่
ให้พี่เก่งฝากสักนิดนึงครับ
อ่า ผมก็ คำพูดดีๆบางทีมันอยู่ในหัวเนี่ยแต่ถ้าจะพูดออกมาจากปากเนี่ยมันไม่รู้จะพูดว่าไงผมจะฝากบอกน้องๆว่าที่กำลังแบบหลงผิดเดินทางที่มันไม่ดีอยู่
ครับ ครับ
ขายยาค้ายาตีรันฟันแทงอะไรบางทีเลิกได้ก็เลิกซะครับเพราะว่าชีวิตคำว่ารอในคุก
อืม
ทรมานนะครับบอกได้แค่เนี้ย
อืนี่แหละนะครับว่ามันเป็นแค่คำสั้นๆที่พี่เก่งพูดออกมาจากปากว่าชีวิตคำว่ารอมันทรมานนะครับ
ครับผม
โอ้โหฝากคำนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้จดจำไว้สักนิดหนึ่งนะครับใครที่กำลังหลงผิดอยู่กำลัง หาทางที่จะกลับไม่ได้หันหัวกลับมาหัน หันหัวกลับมาอีกทีนึงแล้วนะว่าสิ่งที่กำลังรอเราอยู่ตอนนี้ข้างหน้าคืออะไรคือครอบครัวของเราไม่ใช่เพื่อนที่อยู่ข้างในเรือนจำนะครับนะต้องขอขอบคุณพี่เก่งมากนะครับนะแล้ววันนี้นะครับบังล้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บังล้อนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและ EP หน้าคลิปหน้าจะไปหาใครที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงแล้วติดตามชมกันวันนี้บังล้อกับพี่เก่งขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ